ครับอย่างแรกเลยคือนี่ครับชุดกระเป๋าผ้าเก็บนะครับเพื่อเก็บ <coughs> ทุกอย่างเนี่ยใส่ไว้ในถุงผ้านี้นะครับสองคือตัวโครงสร้างของ โต๊ะนะฮะที่เป็นระบบเหมือนอารมณ์แบบไฮดรอลิกนะครับสามารถยืดแล้วก็หดได้ แล้วก็ตัวงานพิมพ์นะครับงานพิมพ์นะครับงานพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์คุณภาพนะครับค่อนข้างเดี๋ยวเรามากางให้ดูตอนหลังนะครับ แล้วก็ตัวของหน้า top นะครับหน้า top ก็จะสามารถ เปิดได้นะครับ เพื่อขยายเป็น2ตอนนะครับแล้วก็จะมีเหล็กพวกดามขาต่างๆนะฮะ เหล็ก ชุด มันจะมี2แบบนะครับ แบบที่เป็นหัวตัดเสียบ2มุม นะครับ กับส่วนที่เป็นหัวตัดกับหัวเสียบนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า2ตัวเนี่ย มันแตกต่างยังไงนะครับและนี่ตัวฉากเข้ามุมของโต๊ะนะครับผมตัวฉากเอาไว้ติด magnet เพราะว่าทางตัว งานเนี่ยมันมี magnet โอเคก็คือทำตัวฐานเนี่ยไฮดรอลิกยื่นออกมานะครับยื่นมาได้ทรงมานี้นะครับดูนะครับว่า ไอตัวมันจะมีตัวล็อกลงตัวล็อกหน้า top เนี่ยอยู่ฝั่งนี้นะครับซึ่งเป็นเหล็กหัวที่โผล่มานะฮะแล้ววางเลยนะครับผม วาง นะครับเราใช้นี่นะฮะประโยชน์ หัวเหลี่ยมกับหัวสอดอันนี้แหลม นะครับเป็นหัวแหลมนะครับหัวแหลมเนี่ยจะใช้ ใส่งานเนี่ยนะครับแนวตั้งนะครับ หัวที่มันเป็นหัวสอดเนี่ยจะใส่งานแนวขวางนะครับอย่างนี้ประกอบลงไป มันใช้เป็นหัวแหลมนะครับเพื่อ แล้วเข้ามาใกล้ดูนี้ นะครับมันจะเป็นหัว support รับอย่างนี้นะครับเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ ดันตรงนี้เข้าไป แบบนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือตัวท้ายนะครับ เราก็อัดขึ้นไปนะครับแล้วก็ยกขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ นี่ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะทีนี้เราจะมาเข้ามุมกันนะครับผม มุม ทั้งหมด มีทั้งหมด4อันนะครับ4อันเนี่ยใส่ตรงไหนบ้างนะครับใส่ด้านล่างกับใส่ด้านตรงกลางนะครับแบบนี้ โอเคเรียบร้อยนะครับ พอได้ทรงแล้ว นะครับได้ทรงแล้วเราก็ เอา top เนี่ย มาวางใส่นะครับ ที่เราบอกไว้ตั้งแต่ข้างต้นว่ามันจะมีรูน็อต ร้อยอยู่คู่หนึ่ง นะครับ เราสอยให้ตรง นะครับ อย่างแรกนะครับติด magnet นะครับ ขอบอันสุดท้ายเนี่ยนะฮะ ให้ ได้มุมนี้นะครับ ขอบมันมาก่อนนะครับ แล้วค่อยม้วน นะครับไล่ติ๊กเกอร์ออกมา แล้วเข้ามาติดข้างหลังนี้พอดีนะครับ นี่ครับก็จะเป็นโต๊ะสำหรับวางของวางผลิตภัณฑ์นะครับ ต่างๆนะครับขึ้นย้ายได้นะครับ ยกได้แล้วก็มีถุงใส่นะครับ สามารถใส่ในรถเก๋งได้นะครับ ไม่มีปัญหา รถเก๋งใส่ด้านท้ายหรือว่าใส่ด้าน เบาะหลังเนี่ย สามารถเอาไปได้เลยนะครับขนย้ายได้ทุกที่โอเค